ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ครั้งที่เฉินเซี่ยงมองเห็นผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณใช้ทักษะภาพหลอนระดับสูงสุดเขาก็ทำเหมือนกับครั้งก่อนโดยขับเคลื่อนทุกวิธีการที่คิดว่ามันอาจช่วยต้านทานทักษะภาพหลอนได้ เป็นเพราะเขาประสบความสำเร็จด้วยความบังเอิญดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าวิธีการใดใช้ได้ผล ผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยสีหน้าตกตะลึงนางไม่นึกฝันเลยว่าทักษะภาพหลอนระดับสูงสุดของนางจะล้มเหลวจริงๆและที่สำคัญยังเป็นการล้มเหลวโดยมีเป้าหมายเป็นผู้ชาย ต้องทราบด้วยว่าการใช้ทักษะภาพหลอนกับผู้ชายแทบไม่มีโอกาสจะล้มเหลวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชายหนุ่มที่มีการควบคุมจิตใจไม่ดีพอก็พร้อมที่จะถูกล่อลวงด้วยเล่ห์กลเบื้องต้นอย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามชายหนุ่มอย่างเฉินเซี่ยงกลับรอดพ้นการสะกดจิตด้วยทักษะภาพหลอนระดับสูงสุด เป็นไปไม่ได้ ผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณตะโกนเสียงลั่นดวงตาของนางปะทุพลังแสงสีทองอีกครั้ง เฉินเซี่ยงยืนยิ้มมุมปากซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ตกอยู่ในภวังค์ภาพหลอน เห็นรอยยิ้มของเฉินเซี่ยงผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณก็รู้สึกสิ้นหวัง ลูกไม้ของเจ้าใช้ไม่ได้ผลกับข้าหรอก เฉินเซี่ยงเย้ยหยันจากนั้นเขาก็วิ่งเข้าไปทุบตีนางอย่างบ้าคลั่ง ผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณมีหน้าตาเหมือนกับฟางชิงทุกประการ แต่ในสายตาของเฉินเซี่ยงมองว่าผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณไม่ได้มีเสน่ห์ดึงดูดเหมือนกับฟางชิง ด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจะลงมือทุบตีอย่างไม่มีเมตตา นายน้อยเฉินขอข้าเป็นคนปลิดชีพนาง ฟางชิงตะโกนขึ้นยามนี้นางรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก นางไม่เคยเห็นผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณตกอยู่สถานการณ์เช่นนี้มาก่อนและที่สำคัญผู้นำเผ่าศูนย์วินกำลังถูกทารุณโดยเพศชายที่นางมักดูถูกเหยียดหยามมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามฟางชิงยังไม่เข้าใจว่าเหตุใดเฉินเซี่ยงจึงสามารถต้านทานทักษะภาพหลอนของผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณได้ ย่อมได้ กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ซัดผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณอีกครั้ง นางตัวดีเจ้ากล้าดีอย่างไร ผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณปะทุพลังแสงที่ดวงตา นางกำลังใช้ทักษะภาพหลอนสะกดจิตฟางชิง อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงที่ยืนอยู่ตรงหน้าได้ขวางกั้นการใช้งานภาพหลอนของผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณ ไปลงนรกสนางปีศาจ ฟางชิงขับเคลื่อนทักษะภาพหลอนศูนย์วิญญาณของตนเมื่อผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณมองเห็นแสงสีทองจากดวงตาของฟางชิง นางก็กรีดร้องโหยหวนก่อนจะมีเปลวเพลิงสีทองแผดเผาจากภายในร่างกายออกมาภายนอก จะเห็นได้ฟางชิงกำลังใช้ทักษะพลังวิญญาณของนางกลืนกินจิตวิญญาณของผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณจากสะกดจิตด้วยทักษะภาพหลอนโดยตรง ในขณะนี้ร่างกายของผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณปรากฏปราณพลังสีทองเอ่อล้นก่อนจะล่องลอยมาเข้าผสานกับร่างกายของฟางชิง ฟางชิงที่เคยมีอาการบาดเจ็บทางจิตวิญญาณที่รุนแรงยามนี้มีการฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดฟางชิงก็ลุกขึ้นยืนนางแหงนหน้ามองท้องฟ้าและถอนหายใจนับแต่นี้จะไม่มีเผ่าศูนย์วิญญาณอีกต่อไป เฉินเซี่ยงมองไปรอบๆและพบว่าหมู่บ้านศูนย์วิญญาณขนาดเทียบเท่าเมืองใหญ่ยามนี้มีกลิ่นประหลาดของผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณปกคลุมไปทั่วหย่อมย่าน ผู้คนในหมู่บ้านศูนย์วิญญาณล้วนถูกกลิ่นประหลาดเล่นงานและจิตวิญญาณของพวกเขาถูกดูดซาบไปโดยผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณ แม้ผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณจะได้รับจิตวิญญาณของผู้คนจำนวนมากทว่าทักษะภาพหลอนศูนย์วิญญาณของนางกลับไม่อาจสะกดจิตเฉินเซี่ยงได้ เฉินเซี่ยงถอนหายใจเบาบางเขาไม่คาดหวังว่าในขณะที่เผชิญหน้ากับผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณอยู่นั้นผู้คนจำนวนมากจะถูกฆ่าชีวิตด้วยกลิ่นประหลาดที่นางปลดปล่อย จบสิ้นแล้วหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามหมู่บ้านศูนย์วิญญาณของท่านล่มสลายจริงหรือนี่ ยังไม่จบสิ้น เพราะข้ายังไม่ค้นพบพลังมนตราที่สร้างปัญหาต่อจิตวิญญาณของพวกเรา ฟั่งชิงส่ายหัวพลางกล่าวตราบใดที่พลังมนตรานั้นไม่ถูกขจัดพวกเราก็ต้องเผชิญกับคำสาปตลอดไป จริงสิแม่นางฟางข้าต้องการรู้จุดมุ่งหมายของพี่สาวเมิ่งเอ๋อและกลุ่มคณะแต่ผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณตายไปเสียแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงถอนหายใจ เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาปัจจุบันข้ากลืนกินจิตวิญญาณของนางไปแล้วและข้าสามารถตรวจสอบความทรงจำของนางได้ ฟั่งชิงกล่าวนางจับมือเฉินเซี่ยงและกล่าวต่อข้าต้องการทำลายต้นชื่อหวนทั้งหมดในคฤหาสน์นี้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาจำได้ว่าหากผู้ชายเผ่าศูนย์วิญญาณกลืนกินผลชื่อหวนก็จะทำให้ตั้งครรภ์ เขาตามฟั่งชิงไปที่ตำแหน่งของต้นชื่อหวนทั้ง10ก่อนจะจัดการรื้อถอนและใส่ลงไปในเตาเทพท้าพิภพเพื่อเผาทำลายในขั้นตอนต่อไป ในขณะที่ทำการเผาทำลายต้นชื่อหวนน้องสาวเสี่ยวจิงได้ค้นพบพลังงานที่มีความแปลกประหลาดเอ่อล้นออกมาจากต้นชื่อหวนซึ่งนางคาดเดาว่ามันควรจะเป็นอำนาจพลังแห่งมนตรา เมื่อน้องสาวเสี่ยวจิงบอกเล่าสิ่งที่ค้นพบให้เฉินเซี่ยงรับรู้เขาก็ควบคุมเตาเทพท้าพิภพในกรรมวิธีสกัดกลั่นเพื่อหลอมรวมควบแน่นพลังงานชนิดพิเศษให้อยู่ในรูปของดวงแก้วจากนั้นจึงส่งต่อให้น้องสาวเสี่ยวจิงนำไปศึกษาค้นคว้า พี่ใหญ่บางทีท่านอาจสามารถใช้พลังงานชนิดนี้ต้านทานพลังคำสาปได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าจะเรียกดวงแก้วนี้ว่าดวงแก้วมนตรา ทางด้านของฟั่งชิงนางไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงกับน้องสาวเสี่ยวจิงกำลังทำสิ่งนี้เนื่องจากนางจำเป็นต้องกลั่นย่อยจิตวิญญาณของผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณดังนั้นนางจึงเข้าไปด้านในห้วงมิติกระจกเทพ6วิถีและรวมตัวอยู่กับกลุ่มคณะของชิงเยเว่ จากการพูดคุยกับชิงเยเว่ฟั่งชิงจึงได้รู้ว่าเฉินเซี่ยงสามารถหลุดพ้นจากภวังค์ภาพหลอนของนางเพราะได้รับการช่วยเหลือจากชิงเยเว่และกลุ่มคณะก่อนที่เขาจะไปช่วยเหลือนางในการต่อสู้กับผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณ ยามนี้เฉินเซี่ยงยังคงอยู่ในคฤหาสน์ฝ่ายปกครองเผ่าศูนย์วิญญาณเนื่องจากน้องสาวเสี่ยวจิงมีการสัมผัสได้ว่าภายในคฤหาสน์ฝ่ายปกครองยังมีพลังงานที่คล้ายคลึงกับพลังงานในดวงแก้วมนตรากำลังผันผวนออกมาจากที่ใดสักที่ แม่นางฟางทำไมผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณจึงมีรูปลักษณ์เหมือนกับท่าน ท่านกับนางเกี่ยวข้องกันอย่างไร หรือว่าท่านกับนางเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน เฉินเซี่ยงกล่าวถามไปยังฟั่งชิงในกระจกเทพหกวิถี ข้าไม่มีความเกี่ยวข้องกับนางการที่นางมีรูปโฉมคล้ายคลึงกับข้าก็เป็นเพราะนางจงใจลอกเลียนแต่ข้าไม่รู้หรอกว่าทำไมนางถึงต้องการลอกเลียนรูปโฉมของข้าฟั่งชิงกล่าวพลางถอนหายใจ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง เฉินเซี่ยงพยักหน้า ข้าพอจะเดาได้ว่าทำไมนางถึงต้องการลอกเลียนรูปโฉมของท่าน เป็นเพราะอะไรหรือ ฟั่งชิงกล่าวถามแน่นอนว่านางสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานมากแล้ว ท่านไม่รู้ตัวหรือว่ารูปโฉมของท่านมีเสน่ห์แปลกๆที่ดึงดูดความสนใจของผู้อื่น เฉินเซี่ยงกล่าวหากเดาไม่ผิดผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณต้องการทดลองดูว่าการมีรูปโฉมเหมือนกับท่านจะทำให้มีเสน่ห์แปลกประหลาดเหมือนท่านหรือไม่ ทำไมข้าไม่เคยรู้ตัวมาก่อน ที่สำคัญไม่เคยมีใครพูดเรื่องนี้กับข้าเลยด้วยซ้ำฟั่งชิงกล่าวถามในระหว่างนั้นนางนำกระจกออกมาส่องดูรูปลักษณ์ของตนแต่ก็ไม่ได้ค้นพบสิ่งใด สิ่งนี้อาจเป็นผลกระทบจากทักษะพลังวิญญาณของท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวทักษะพลังวิญญาณของท่านไม่ควรมีความสามารถในการกลืนกินจิตวิญญาณเพียงอย่างเดียวมันควรจะมีความสามารถอื่นๆด้วย ข้าไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับทักษะพลังวิญญาณมากนักฟั่งชิงส่ายหัวนายน้อยเฉินข้าขอบคุณท่านที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ ข้าประเมินท่านต่ำไปจริงๆว่าแต่ท่านต้านทานทักษะภาพหลอนของผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณได้อย่างไร เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าท่านพักผ่อนไปก่อนหลังจากท่านหายดีพวกเราจะมาทดสอบกันอีกครั้ง กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็เหาะทะยานไปยังภูเขาที่อยู่ในส่วนลึกของคฤหาสน์ฝ่ายปกครอง น้องสาวเสี่ยวจิงระบุว่าดวงแก้วมนตรามีปฏิกิริยาตอบสนองต่อบางสิ่งอย่างและมันควรซ่อนอยู่ในภูเขาแห่งนี้ นายน้อยเฉินท่านกำลังทำอะไรอยู่หรือ ท่านควรมีอาการอ่อนล้าจากการต่อสู้ ดังนั้นท่านเองก็ควรจะพักผ่อนเช่นกัน ฟั่งชิงกล่าวถาม ข้าเองก็กำลังจะพักผ่อนเช่นกัน เฉินเซี่ยงกล่าวเขาไม่คิดจะบอกว่าตนเองกำลังทำการสำรวจคฤหาสน์ฝ่ายปกครองเผ่าศูนย์วิญญาณเพราะเกรงว่าฟั่งชิงอาจไม่เห็นด้วยกับการสำรวจครั้งนี้ หากว่าฟั่งชิงไม่เห็นด้วยกับการสำรวจของเขานางก็อาจใช้ทักษะภาพหลอนยับยั้งเขาเอาไว้ แม้เฉินเซี่ยงจะสามารถต้านทานทักษะภาพหลอนของผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณแต่มันไม่ได้ยืนยันว่าเขาจะสามารถต้านทานทักษะภาพหลอนของฟั่งชิงได้ ในปัจจุบันเฉินเซี่ยงค่อนข้างหวั่นเกรงเชื้อสายเผ่าศูนย์วิญญาณเนื่องจากทักษะภาพหลอนศูนย์วิญญาณเป็นทักษะสะกดจิตที่ยากจะต้านทานได้และถึงแม้เขาจะสามารถต้านทานทักษะภาพหลอนของผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณได้แต่เขาไม่มีความมั่นใจที่จะเผชิญหน้ากับทักษะภาพหลอนของฟั่งชิง ด้วยเหตุนี้เขาจึงคิดว่าหากไม่สามารถต้านทานทักษะภาพหลอนของนางก็จำเป็นต้องอยู่ให้ไกลห่างจากนางเอาไว้ อย่างไรก็ตามปัจจุบันเขาไม่สามารถแยกตัวหรือละทิ้งฟั่งชิงได้เพราะจำเป็นต้องพึ่งพานางในการตามหากลุ่มคณะของหลิวเมิ่งเอ๋อ เฉินเซี่ยงคิดว่าฟั่งชิงสมควรมีความคุ้นเคยกับหลิวเมิ่งเอ๋อและคนอื่นๆพอสมควรและเมื่อถึงเวลาที่พบกลุ่มคณะของหลิวเมิ่งเอ๋อเขาจะส่งฟั่งชิงและพรรคพวกให้กลุ่มคณะของหลิวเมิ่งเอ๋อรับช่วงต่อ เกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันตราบใดที่ฟั่งชิงอยู่ในกระจกเทพหกวิถีและถูกปิดกั้นการออกมาด้านนอกเฉินเซี่ยงก็ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะถูกนางสะกดจิตด้วยทักษะภาพหลอนอย่างไรนัก ทางด้านของฟั่งชิงในกระจกเทพหกวิถีแม้นางจะไม่รู้ความคิดของเฉินเซี่ยงในปัจจุบันแต่นางก็พอจะรู้สึกได้ว่าเฉินเซี่ยงมีอารมณ์ต่อต้านตัวนาง แน่นอนว่านางไม่ต้องการให้เฉินเซี่ยงรู้สึกต่อต้านนางแต่นางคิดว่าการเผชิญกับผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณมีความเสี่ยงมากเกินไป ดังนั้นนางจึงตัดสินใจสะกดจิตเฉินเซี่ยงก่อนที่จะทำมิดีมิร้ายเขาเพราะห้ามใจไว้ไม่อยู่ อันที่จริงฟั่งชิงต้องการจะขอโทษเฉินเซี่ยงที่ทำการล่วงละเมิดแต่นางไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นอย่างไรดีและเมื่อเฉินเซี่ยงบอกว่าเขาจะกำลังพักผ่อนนางก็ไม่กล้าจะพูดอะไรให้เป็นการรบกวน แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้พักผ่อนและปัจจุบันเขามาถึงภูเขาในส่วนลึกคฤหาสน์ฝ่ายปกครอง เขาทะยานไปรอบๆภูเขาแต่ก็ไม่พบปากถ้ำหรือช่องทางอุโมงค์ อย่างไรก็ตามดวงแก้วมนตรามีปฏิกิริยารุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆพี่ใหญ่ดวงแก้วมนตรามีปฏิกิริยาที่รุนแรงมาก น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว งั้นหรือ เสี่ยวจิงเจ้าพอจะเดาได้ไหมว่ามีสิ่งใดซ่อนอยู่ภูเขาลูกนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าไม่สามารถคาดเดาถึงอะไรได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวพี่ใหญ่ทักษะจิตทิพย์ของท่านสามารถมองทะลุภูเขาได้หรือไม่ ไม่ได้ เฉินเซี่ยงกล่าวเมื่อครู่ที่เขาทะยานไปรอบๆภูเขาเขาได้ทดลองเปิดใช้งานทักษะจิตทิพย์แล้วแต่ก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ หรือว่าพวกเราจะต้องระเบิดภูเขาลูกนี้ เฉินเซี่ยงมองดูภูเขาจากระยะห่างก็รู้สึกว่าตำแหน่งที่ตั้งของภูเขาในคฤหาสน์ค่อนข้างแปลกซึ่งดูเหมือนภูเขาลูกนี้ไม่ได้มีอยู่มาแต่ดั้งแต่เดิม น้องสาวเสี่ยวจิงก็ค้นพบความผิดปกติเช่นเดียวกัน นางกล่าวขึ้นว่าพี่ใหญ่เป็นไปได้หรือไม่ว่าภูเขาลูกนี้ถูกสร้างขึ้นภายหลังการก่อสร้างคฤหาสน์ ไม่รู้สิเอาเป็นว่าข้าจะลองหาวิธีทำลายภูเขาเพื่อค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ด้านใน เฉินเซี่ยงลอยตัวสูงและทำการควบแน่นอำนาจพลังปลดปล่อยลูกไฟยักย้ายโจมตีภูเขาในทันที เมื่อลูกไฟยักย้ายกระแทกภูเขามันก็ระเบิดตัวเป็นเปลวเพลิงโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงแต่ทว่าภูเขาลูกนั้นหาได้สะทกสะท้านไม่ สิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงต้องรู้สึกประหลาดใจก็คือเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำถูกภูเขาดูดซาบจนหายไปอย่างรวดเร็ว ภูเขาลูกนี้เป็นอย่างไรกันแน่ สิ่งที่พบเห็นทำให้เฉินเซี่ยงไม่กล้าที่จะเข้าใกล้กับภูเขายามนี้เขาควบคุมก้อนหินขนาดใหญ่ให้ลอยสูง จากนั้นจึงใช้ปราณพลังผลักดันให้กระแทกกับภูเขาอย่างรุนแรง หินก้อนใหญ่แตกกระจายเป็นผุยผงทว่าภูเขาลูกใหญ่ไม่ได้รับความเสียหายแม้แต่น้อย ภูเขาลูกนี้จะแปลกประหลาดเกินไปแล้ว เฉินเซี่ยงนำดาบเวทออกมาเขาผสานพลังและควบคุมให้มันโจมตีภูเขาลูกใหญ่ ดาบเวทเล่มนี้เป็นสิ่งที่เฉินเซี่ยงเก็บเกี่ยวได้จากศัตรูซึ่งมันเป็นดาบเวทที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตามเมื่อเฉินเซี่ยงควบคุมดาบเวทพุ่งชนภูเขาลูกใหญ่โดยตรงมันกลับไม่สร้างร่องรอยการโจมตีให้กับภูเขาลูกนั้นได้ พี่ใหญ่ภูเขาลูกนี้ทรงพลังมาก น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวเมื่อครู่ข้าทดลองใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสื่อสัมผัสและพบว่ามันมีอำนาจพลังอันน่าสะพรึงซ่อนอยู่ในส่วนลึก เฉินเซี่ยงได้ยินเช่นนั้นก็ไม่คิดจะควบคุมดาบเวทโจมตีอีกต่อไปและเขาตัดสินใจติดต่อหาฟั่งชิงที่อยู่ในกระจกเทพหกวิถี แม่นางฟางท่านรู้เกี่ยวกับภูเขาในส่วนลึกคฤหาสน์ฝ่ายปกครองหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ท่านค้นพบความผิดปกติจากภูเขาลูกนั้นใช่หรือไม่ ฟั่งชิงถามกลับทันทีเห็นได้ชัดว่านางรู้เกี่ยวกับภูเขาลูกนั้น ใช่ ข้าสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ในภูเขา เฉินเซี่ยงกล่าวแต่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องดวงแก้วมนตรา นายน้อยเฉินท่านต้องรีบออกจากคฤหาสน์ฝ่ายปกครองโดยเร็วที่สุด ฟั่งชิงกล่าวอย่างจริงจังใต้ภูเขาลูกนั้นมีบางอย่างซ่อนอยู่จริงๆแต่ท่านควรอยู่ให้ห่างมันเอาไว้ สิ่งนั้นคืออะไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาเชื่อว่าสิ่งนั้นจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับพลังมนตราหรือพลังคำสาป ดังนั้นเขาจึงไม่คิดจะออกจากคฤหาสน์ฝ่ายปกครองในเวลานี้ ข้าไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร ฟั่งชิงกล่าวจากการตรวจสอบข้อมูลในความทรงจำของผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณทำให้ข้ารู้ว่านางหวาดกลัวสิ่งนั้นเป็นอย่างมากหลายปีที่ผ่านมานางต้องการอยู่ให้ห่างจากสิ่งนั้นแต่นางไม่สามารถทำได้ เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าต้นชื่อหวนที่สามารถทำให้ผู้ชายตั้งครรภ์สมควรได้รับพลังจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ขุนเขา สิ่งนั้นอันตรายมากเลยหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ใช่ และที่สำคัญเผ่าคนหน้าผากโปนก็มีสิ่งนี้เช่นกัน ฟั่งชิงกล่าว นายน้อยเฉินท่านต้องเชื่อข้ารีบออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด เอาเป็นว่าข้าจะระวังตัวก็แล้วกัน เฉินเซี่ยงกล่าวแม่นางฟางข้ารู้สึกว่าสิ่งนั้นมีความเกี่ยวข้องกับพลังคำสาปอย่างลึกซึ้ง ฉะนั้นข้าจำเป็นต้องตรวจสอบให้แน่ชัด ได้ยินดังนั้นฟางชิงตระหนักว่าไม่มีประโยชน์ที่จะห้ามปรามเฉินเซี่ยงนอกจากนี้นางยังเริ่มเข้าใจว่าเฉินเซี่ยงไม่ใช่คนที่ยอมเชื่อฟังนาง หากเฉินเซี่ยงเป็นคนที่ยอมเชื่อฟังนางเขาจะไม่หาทางดิ้นรนให้หลุดพ้นภวังค์ภาพหลอนและตามไปช่วยนางต่อสู้กับผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณอย่างแน่นอน ถ้าเช่นนั้นท่านต้องระวังให้มากที่สุด ฟั่งชิงกล่าวความทรงจำของผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณมีข้อมูลเกี่ยวกับภูเขาลูกนั้นอยู่ไม่มากนัก แต่ข้ารู้ว่านางเคยเข้าไปในภูเขานั้นแล้ว นางเข้าไปได้อย่างไร เฉินเซี่ยงเร่งถาม นางผ่านยอดเขาเข้าไปข้างใน ฟั่งชิงกล่าวนางหาวิธีพาตัวเองขึ้นไปอยู่ในที่สูง จากนั้นจึงกระโดดลงไปที่ยอดเขาเพื่อผ่านเข้าสู่ด้านใน จริงหรือ วิธีนี้ฟังดูอันตรายไปหน่อย เฉินเซี่ยงกล่าว ปัจจุบันเขารู้ว่าภูเขาลูกนี้มีความแข็งแกร่งทนทานหากการกระโดดจากที่สูงลงสู่ยอดเขาไม่ได้ทำให้ผ่านเข้าสู่ด้านในได้โดยตรงอย่างที่ฟั่งชิงบอกตัวเขาก็จะกระแทกกับยอดเขาอย่างรุนแรง ใช่ และด้วยความอันตรายนี้ข้าจึงแนะนำให้ท่านอยู่ห่างจากสิ่งนั้นเอาไว้ฟั่งชิงกล่าวจากการที่ข้าตรวจสอบความทรงจำของผู้นำเผ่าศูนย์วิญญาณก็ดูเหมือนนางจะคิดว่ามีกลุ่มคนปริศนาเป็นเจ้าของภูเขานี้และควรจะเป็นกลุ่มคนที่ปลดปล่อยพลังคำสาปใส่เผ่าศูนย์วิญญาณ ข้าคิดว่าภูเขานี้สมควรเป็นสถานที่ปลดปล่อยคำสาปหรืออะไรทำนองนั้น ฟั่งชิงบอกกับเฉินเซี่ยงเกี่ยวกับสิ่งที่นางคิดวิเคราะห์ สถานที่ปลดปล่อยคำสาปอย่างนั้นหรือ ช่างน่าสนใจจริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวยามนี้เขาตัดสินใจที่จะทดลองกระโดดลงมาจากที่สูงเพื่อดูว่าเขาจะสามารถเข้าไปด้านในภูเขาได้หรือไม่ ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็เหาะทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงก่อนจะทิ้งตัวลงมาในตำแหน่งของยอดเขา ฟั่งชิงในกระจกเทพหกวิถีมีอาการลุ้นระทึกนางหวังว่าเฉินเซี่ยงจะปลอดภัยจากการทดลองครั้งนี้ ในขณะที่ทิ้งตัวลงสู่ยอดเขาเฉินเซี่ยงได้ค้นพบความผิดปกติบางอย่างโดยที่เขาไม่รู้สึกว่าตนเองกำลังทิ้งตัวลงจากที่สูงหากแต่เป็นการเคลื่อนที่ผ่านห้วงมิติ ช่างแปลกประหลาดยิ่งนัก เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นในใจและในระหว่างนั้นเขาก็เพิ่มการระมัดระวังตัวมากขึ้นเพื่อป้องกันการประสบอุบัติเหตุ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ